ชาวจังหวัดอุบลราชธานีกว่าหมื่นคนร่วมรำถวายมือในพิธีบวงสรวงและสดุดีวีรกรรมพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อนุสาวรีย์พระประทุมวรราชสุริยวงศ์ทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวอุบลราชธานีจัดพิธีบวงสรวงและสดุดีวีรกรรมพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยร่วมขบวนอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมืองตามแบบโบราณจากวัดหลวงมาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เก้ารูปก่อนร่วมวางขันหมากเบงจุดเทียนชัยประกอบพิธีบวงสรวงเปลี่ยนผ้าแพรและสักการะด้วยมาลัยกรแล้วกล่าวสดุดีวีรกรรมพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงพราหมณ์อ่านองค์การและลั่นฆ้องชัยพร้อมร่วมรำถวายมือเป็นการร่วมสักการะบูชาเชิดชูเกียรติและเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและกตัญญูต่อผู้ปกครองเมืองและบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับประวัติพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงเป็นบุตรของพระเจ้าตาและนางบุษดีเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสอง ที่นครเวียงจันทร์เป็นหลานปู่เจ้าปางคำราชวงศ์เชียงรุ้งเจ้าปางคำได้อพยพมาสร้างเมืองหนองบัวลุ่มพูหนองบัวลำพูหรือนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบานเจ้าคำผงได้เสกสมรสกับเจ้านางตุยธิดาอุปราชธรรมเทโวอนุชาของพระเจ้าองค์หลวงชัยกุมารเจ้านครจำปาสักและได้รับแต่งตั้งเป็นพระประทุมสุรราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม อันเป็นตำแหน่งนายกองใหญ่คุมเล็กไพร่อยู่ที่บ้านดู่บ้านแกขึ้นกับนครจำปาสักต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ได้ย้ายครอบครัวและไพร่พลจากบ้านดู่บ้านแกมาตั้งบ้านเมืองใหม่ที่ตำบลห้วยเจระแมโดยพระบรมราชานุญาตในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองอุบลจากการร่วมปราบกบฏอ้ายเชียงแก้วและในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพระประทุมสุรราชเจ้าคำผงเป็นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์และยกฐานะเมืองอุบลเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชด้านการสงครามเป็นทหารเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกช่วยเหลือการสงครามระหว่างไทยกับหัวเมืองประเทศราชและปราบปรามความไม่สงบที่เกิดขึ้นในหัวเมืองต่างๆหลายครั้งพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ครองเมืองอุบลราชธานีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด รวม สิบเจ็ด ปีถึงแก่พิราลัยเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสาม ร้อยสามสิบแปด สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี โดยมีพิธีศพทำเมรุนกหัสดีลิงเผาที่ทุ่งศรีเมือง แล้วเก็บอัฐิบรรจุธาตุไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมือง ปัจจุบันได้นำอัฐิไปไว้ที่วัดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
มวนเอ๋ยมวนเสียงกบร้องและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อ มาเด้อมาช่วยกันซออีสานนอ บ้าน